ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เฮาสิไปยามกับดักหนูกันแล้วครับ นี่คือบรรยากาศของบ้านห้วยอาไลครับ นี่ครับ สวยงามครับ อยู่กลางป่ากลางดง <laughs> ครับ ตอนนี้เฮากลับมาฮอดหม่องที่เฮาดักหนูไว้แล้วครับ เรารอติดตามกันว่าสิได้กินบ่ <laughs> นะครับ ไปครับ มื้อนี้หนาวเหลือเกินครับ ไป เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ แนวหนึ่งแล้วครับ หนึ่งแล้ว เอา ได้หนึ่งตัวแล้วครับ หนูท้องขาว เอาครับ เบื้องหลังต่อไปครับ ว่าเฮาสิได้ปิ้งบ่ สมใจอยากบ่ ใส่ไปหม่องไหนเนาะ บัดนี้เนาะ ลงหม่องแล้ว เอาอีกแล้วครับ <laughs> บ่ธรรมดา หมานอยู่เด้อ หมานอยู่เด้อ สองแล้วครับ แหม หม่องนี้มีหนูตัวนี้ แต่ตัวนี้มันตัวน้อยนิดนึง บ่เป็นหยัง ดีกว่าบ่ได้กินเนาะ ไปครับ หม่องต่อไป หลังนี้ก็โดนอีกแล้วครับ เป็นหนูน้อยครับ นี่ครับ <laughs> อ่ะ บ่ว่ากันนะครับ หนูน้อยหนูใหญ่ก็เอาไว้ก่อน ครับ โอ้ คือจังซี่ มา ได้ปิ้งอยู่ดอกเว้ย ไปครับ หลังต่อไปครับ ชมกันครับ อ้าวครับ โดนอีกแล้วครับ แถวนี้หนูท้องขาวหลายเว้ย นะครับ สองสามหลังครับ บ่ถืก ลั่นอยู่ แต่ว่าบ่อยู่ โอ้ หม่องนี้หนูท้องขาวหลาย เอาครับ ติดตามกันต่อไป พอได้ปิ้งแล้วล่ะครับ ตรงนี้บ่ถืก มันเบิดแล้วบ่ดอก มี 10 อัน <laughs> นี่น่าจะเป็นหลังนี่เนาะ อยู่แถวนี้นะครับ ไปตามกันดูครับ ถืกบ่เนาะ มีแต่หนูท้องขาวเด้อวะ อยู่ไหนวะ เรียบร้อยครับ นี่ก็ถืกครับ แต่ว่าเป็นหนูท้องขาวน้อยครับ เหลือจักตัวแล้ววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ เอาครับ ได้ปิ้งแล้วล่ะ ครับ สรุปผลงานครับ มื้อนี้ได้หนูหนองขาวหกตัว <laughs> พอได้ปิ้งนะครับ เอ้า มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องครูอินดี้ครับ ทั้งในเฟซแล้วก็ในยูทูบนำแน่ครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ